สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อมาเด้อมาเด้อ มื้อนี้ได้เมนูพิเศษครับ นี่เป็น เมี่ยงปลาทับทิม ปลาทับทิมครับนี่น้ำจิ้มอันนี้คืออีหยังนะอาจารย์พิมพ์
น้ำจิ้มค่ะ
น้ำจิ้มถั่วไหม
ใช่
น้ำจิ้มถั่ว อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ด ซีฟู้ด
อันนี้ค่ะ
อันส่วนอันนี้เป็นน้ำจิ้มที่ทำเองครับ น้ำจิ้มแจ่วพริกผง อ่ามาที่นี่อันนี้มันสิมี เส้นมีเส้นพร้อม นี่เส้นไว้ฟังอาจารย์พิมพ์นี่ แล้วก็ มีผัก ผักหลายๆอย่างครับโอ้หลายอย่างหลายแนวมา
แซ่บ
มาแซ่บๆกัน
ๆไม่ถามเหรอว่าหนูกินอะไรอยู่
อาจารย์พิมพ์กินอย่างเนี้ย
<laughs> ให้เยอะมากเลยค่ะ
อันนี้อย่างไร อ๋อ เกี๊ยวหมูแดง ร้านชายสี่
ค่ะ
เกี๊ยวหมูแดงร้านชายสี่มื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวก็เลยสั่งเขามา มามามาเบิ่งแกะปลาของมันตัวใหญ่บ่ อืมตัวปลา ตัวบักเอก กินสามมื้อสามคืนก็บ่หมดแล้วอาจารย์พิมพ์เฮา
กินเปล่าๆค่ะ กินแทนข้าวหมดแน่นอน
<laughs> ปลาเขาใส่เกลือนี่ล่ะโรยเกลือแล้วก็ โรยเกลือปลาเผาเกลือครับ
ปลาเผาเนี่ย
ให้อาจารย์พิมพ์แกะเอา
อันนี้กินได้ไหมคะ หนังอะกินได้สินี่ขอขอชิมหนังหน่อยสิ
ได้ได้ ได้ อ่า
นี่อันนี้
มันเกลือติดเยอะเลย นี่ไป
เดี๋ยวพี่จับให้หน่อย ดึงออกให้หน่อย โอเค
แต่เกลือมันจะเค็มเด้อ นี่นี่พี่น้องมึงมึง เอออาจารย์พิมพ์ตักตักให้ ท่านผู้ชมดูหน่อย นี่นี่เอา โอ้เนื้อขาวจั๊วะเลย
โอ้โห
อืม
อืม
อืม ลองแตะตรงนี้ เหมือนมันไม่ค่อยเออนี่มันจะเป็นธรรมชาติกว่าแต่เราจะดำเอา <laughs> ให้เราขาวดีกว่า <laughs> คนดำเนาะ อืมอ่ะแตะใหม่ เออสั่งหัวมันเถอะ <laughs> นะข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง เขาเขามันก็เหนียวสมซื่อคันเขาเขาบ่ได้นึ่งเองมันสิเหนียวครับ นี่ แต่ว่าเมี่ยงเนี่ยเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งได้เขากินจั่งใด กินอันนี้ให้เบิ่งก่อน อืม มันกินจั่งซี้ครับ เป็นไง
อร่อย
อืม อืม อันเขาได้ยังก่อน เออ
ผักกาดหอม
ห่อห่อ อืม ห่อเอาเนื้อไป
ผักสลัดค่ะ
สลัด
ผักสลัดเนี่ยผักกาดหอม
อืม นี่เราก็เอานี่ใส่อย่างละนิดละหน่อย นี่ใส่ นี่โหระพา ผักซี่ ผักซี่ไม่โหระพา นี่ แล้วก็เอาห้อย ถั่ว น้ำพริกถั่ว น้ำจิ้มถั่ว อาจารย์พิมพ์เอานี่ เด้อเขากินจังสิ แซ่บ อืมลืม เอาใส่เส้นน้ำ อร่อย ลองดู พริกถั่วไอ้ จิ้มถั่วนี่อร่อยมาก
มันมันไงคะ
อืม อืม สลัด ถ้ากินอย่างงี้ไม่ต้องไม่ต้องข้าวเลย นะอาจารย์พิมพ์เนาะ แต่ผมชอบอย่างนี้ <laughs> ทำแจ่วแจ่วพริกผง
ผักสลัดอร่อยค่ะ
อืม อืม
เอาวางไว้ก่อนเต็มจาน
โดนจานไง <laughs>
ต้องกินผสมค่ะทุกที
เนาะ
อันนี้ด้วย
อืมอืม
แล้วก็อันนี้ด้วย
ปลาใส่เยอะๆเอายัง
อ่า
อ๋อเอาแล้วเหรอ ปลาเนื้อปลา เนื้อปลาสดๆนี่มันเนื้อมันขาวจั๊วน่ากิน เส้นใส่ จะทำให้ดู เนื้อปลาใส่ เส้นครับ เส้นใส่ครับ อันนี้เป็น ชี อันนี้เป็นโหระพาครับโหระพา แล้วก็น้ำจิ้มผสมเลยเหรอ
อืม
จิ้มถั่ว
จะบอกคุณทีว่า พี่ต้องลองแยกกินว่าใส่โหระพากับไม่ใส่
อ๋อ
กินแต่โหระพาล้วนๆกับใส่
จิ้มถั่วน้ำจิ้มแจ่ว
ผักชีล้วนๆแล้วพี่ชอบรสไหนหรือว่าชอบรสรวม
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด
<coughs> อร่อย
นี่ ใส่มันสามอย่างเลย โอ้ซีฟู้ดก็คักอยู่จานพิมพ์
อร่อย
โอ้มันสีหยัดของได้เมิดเนี่ยมั้ย
กินสองคำเลย
ฮะ
กินสองคำ
สองคำเด้
กัดครึ่งก่อนอืม
อืม อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง อืม อืม อยู่พวกนั้นไม่ต้องกินข้าวเลย
อร่อย เผ็ดดีค่ะซีฟู้ดอะอร่อยมาก เจ้านี้อร่อยมากค่ะ
เอาจิ้มแจ่วไหม
ไม่ ถ้าจิ้มแจ่วต้องกินกับข้าว
อืม
โอ้ซีฟู้ดนี่เผ็ดมากเลยค่ะคุณพี่
เผ็ดใช่ ลืมเข่าเลย
ลืมข้าวเลยใช่ไหมกินเล่นอิ่มแล้วล่ะ
อืม ใช่
โดยส่วนตัว หนูชอบกินผักชีมากกว่า มันจะได้รสชาติของอันนี้ถ้าถ้าถ้าใส่อันนี้อ่ะมันจะได้
มันหอมนะ
รสชาติคล้ายๆ อะไรนะ คนอีสานอ่ะเขาก็กินเป็นชุดเออเป็นหม้อๆแล้วเขาเรียกอะไรนะ
สุกี้
อีสานเรียกสุกี้เออมันรสชาติมันจะเป็นแจ่วฮ้อนไป
แจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อนขาดไม่ได้ โหระพา
ถ้าถ้าเรากินปุ๊บอะมันจะกลายเป็นแจ่วฮ้อนไป
ใช่
หนูก็เลยกินผักชีเฉยๆจะอร่อยกว่า แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบเนาะ
ใช่ นี่บัดนี้บ่ห่อเด้บัดนี้เอาข้าวเหนียวจ้ำ เพียวๆเลยเด้บัดนี้ แจ่วแจ่วพริกผงเฮ็ดง่ายๆครับเฮ็ดบ่ยาก
แจ่วพริกผงต้องกินกับข้าวค่ะ
อืม
กินปลากับข้าวนะ
อืม มื้อนี้มีตลาดนัดครับมื้อนี้ อืม
ขอบคุณค่ะ ติดคอ สดน้ำ เอาปะ
ใครชอบทานหมี่เกี๊ยวก็ อย่าลืมนะครับที่ร้าน ชายสี่ ชายสี่หมี่เกี๊ยว พี่เจียวพี่ทอนนะ
ยังเยืองกับทอเอ้ถัดจากธกสสี่ห้าล็อก
ใช่ ใช่ครับ อยู่โซนธกสธนาคาร ติดตลาดนัดวันจันทร์วันศุกร์ตลาดนัดเย็น ดูนี่ ดูนี่ดูนี่เนื้อขาวจั๊วะเลยพี่น้อง
ยังยังแอดไว้ปะตรงข้ามหมดแอดไว้ของร้าน
อืม คนละฝั่ง
เมื่อวานคุณพีไปซื้ออะไรแอดไว้มานะคะ ไปช็อปอะไรที่แอดไว้มา
เมื่อวานไปช็อปแอดไว้มา ก็ มี เต้าเสียบของโทรศัพท์
ซัมซุงหูฟัง
แล้วก็ หูฟัง
คุณพิมพ์ได้หูฟังมาค่ะ
แล้วก็
ไปติดฟิล์มกันรอยค่ะ
ฟิล์ม ฟิล์มอีกสองอัน
สองเครื่อง
สองเครื่อง
ติดฟิล์มให้พี่สาวเครื่องนึงแล้วก็ของเราเครื่องนึง
ใช่ครับ ติดฟิลเลสมีเครื่องหนึ่งแล้วก็ซัมซุงเครื่อง
พนักงานบริการดี
บริการดี เจ้าของน่ารัก
เจ้าของใจดี
เออ
ยิ้มแย้มแจ่มใสบริการดีค่ะ
เจ้าของ เจ้าของผู้ชายก็หล่อ
<laughs>
เจ้าของ เจ๊ผู้หญิงก็น่ารักสวยเป็นกันเองพนักงานก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
ใช่ พนักงานพูดเพราะใช่ค่ะ
พูดเพราะ ร้านใหญ่
บริการไวด้วยค่ะ
ครับ ร้านใหญ่กว้างขวางสะอาดสะอ้าน ก็ตรงข้ามโรงเรียนวรรณวัฒน์ศึกษาครับ ใครสนใจเครื่องมือไอทีก็ ไปที่ร้าน
แอดไวของเรา
แอดไว้คลองลาน สาขาคลองน้ำไหลเรานี่แหละครับ
ย้ายมาใหม่นะคะย้ายมาจากด้านใน
นี่ อืม ใช่
ย้ายมาจากโซนใกล้ๆหน้าอำเภอ
มีหมดครับ บริการติดตั้งแอร์ล้างแอร์
ค่ะ ตู้เย็น
เย็นโทรทัศน์พัดลมมีหมดครับ
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ กระเป๋าโน้ตบุ๊กนะคะ
ใช่ หูฟัง พัดลม โทรทัศน์มีหมด ดูนี่พี่น้อง จะกินข้าวแล้วไม่ไม่กินกลับ ไม่กินในเมี่ยงแล้ว กินข้าวแล้ว
ถ้าอากาศร้อนไม่อยากมาร้านเองก็สามารถทักได้ที่ เพจ
เข้า
Facebook แอดไวซ์ของร้านค่ะ
อืม เข้า Facebook แล้วก็พิมพ์ชื่อ
เมื่อวานไปดูมีโน้ตบุ๊กราคาหมื่นต้นก็มีค่ะ
อืม
สเปคดี พี ซี ก็มีนะคะ ขายแยกจอก็มีค่ะ
ปลาสดนี่มันอร่อยนะ
เป็นไงคะคุณพี หนูจะอิ่มซะแล้วค่ะ
เอาแม่ปลา แม่ปลาพอยัง
ยังกินไม่หมดเลยมัวแต่กินมัวแต่กินเกี๊ยวค่ะ
อ๋อ ตัวเนี้ยกินแต่ปลา ข้าวหมดไม่ถึงครึ่งเลย
ยังไม่ยุบเลย
เออข้าวไม่ถึงสิบบาทเลยหมดไม่ถึงสิบบาท ก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง
ช่องอธิพัฒน์นนค่ะ
อธิพัฒน์นนทภาแล้วก็ช่อง พิมรดาสามหกห้านะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายก็เลยไม่ค่อยได้
ค่ะ
ไลฟ์สดไม่ได้ไลฟ์อะไรต่างๆนานา
ไม่ค่อยจะดีทั้งคู่และไม่ค่อยสบายทั้งคู่เลยค่ะ
อืม
อากาศร้อนอากาศเปลี่ยนแปลง อาหาร แดดร้อนเยอะๆถ้าทำงานกลางแจ้งก็ระวังเป็นสโตรกนะคะ
เนื้อปลาขาวๆ อร่อย เนื้อปลาหวานปลาสดใหม่ เนื้อหวานจ้วย
คิดถึงแม่เลยเนาะ
อืม
คิดถึงแม่ท้องหล่อแม่สิวแล้วก็พ่อผมมา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราแวะตลาดเผื่อมีซื้อไปให้แม่ ที่ปากดง เรียกปากดงหรือปากอ่าง
เส้น เส้นเนี่ยแม่น่าจะชอบพี่
อืม
เนี่ยเรียนแบบเนี้ยแม่น่าจะชอบ
นิ่มดีนะ เนี่ย เป็นเส้นที่เขาให้มาครับ
น้ำพริกไงอร่อยด้วย นะเส้นหมี่แล้วลวกเองนะ
อืม อร่อยอ่ะเขาไปซื้อที่ไหน
หมี่ไวๆจะเหนียวนุ่ม
อืมอืม อิ่มแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง เป็นปลาหมดเครื่องนึง หมดยัง ปลาเอาอีกไหม
ไม่เอาละไม่เอาละ
เอาแล้ว
จะกินไม่หมดละค่ะอยู่ดีๆก็ตื้อขึ้นมา ข้าวไม่ยุบเลยค่ะ
เหมือนกัน หมดเลย
อันนี้เป็นข้าวนะคะเขาใช้ข้าวเจ้ามันทำ ไม่ขาวอะค่ะ
อ่ะอิ่มแล้วเด้อบัด ก็ขอบพระคุณนะครับทุกๆการติดตามทุกๆการรับชม ทุกๆกำลังใจนะครับเราก็มี ทั้งเพจนะครับเพจเราก็มีเพจครูพีพากินพาเที่ยว นะครับแล้วก็ Facebook นะครับ Facebook ก็อธิภัทร นนทภาก็ติดตามได้นะครับติดตามความเคลื่อนไหว ว่ามีอะไรบ้างนะครับก็ช่อง YouTube นะครับฝากติดตามนะครับช่องอธิภัทร นนทภาแล้วก็ช่องพิมรดาสามหกห้า นะครับเรามีกิจกรรมดีๆก็จะนำเสนอให้กับทุกๆท่านนะครับได้รับชมรับฟังกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ อิ่มแล้วปิดเลยจานพิมพ์